สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขวดพลาสติกเหล่านี้นะครับคือขยะที่ย่อยสลายได้ยากมากๆเลยนะครับต้องใช้เวลาราวร้อยปีเลยทีเดียวกว่าจะย่อยสลายตามธรรมชาติได้หมดนะครับ ท่านลองคิดดูสิครับถ้าเกิดการสะสมของขยะพลาสติกแบบนี้มากขึ้นเรื่อยๆ และจะเกิดอะไรขึ้นกับสิ่งแวดล้อมของเราล่ะครับ
พลาสติกเนี่ยนะคะปกติเนี่ยเป็นขยะที่ย่อยสลายได้ยากนะคะเราก็เลยคิดว่าจะทำพลาสติกที่ย่อยสลายได้ง่ายขึ้นมาโดยนำโพลิเมอร์ธรรมชาติอย่างเช่นพวกแป้งมันสำปะหลังแป้งข้าวเหนียวหรือว่าเจลาตินเนี่ยนะคะมาทำเป็นพลาสติกแทนนะคะก็ใช้แทนโพลิเมอร์สังเคราะห์ที่ใช้กันอยู่ทั่วไปซึ่งพลาสติกที่ทำจากโพลิเมอร์ธรรมชาติเหล่านี้เมื่อนำมาฝังลงในดินแล้วเนี่ยจุลินทรีย์ที่มีอยู่ในดินเนี่ยก็สามารถที่จะปล่อยเอนไซม์ออกมาย่อยสลายได้นะคะซึ่งก็จะเป็นการลดปริมาณขยะพลาสติกที่มีอยู่ในสิ่งแวดล้อมก็ทำให้สิ่งแวดล้อมเนี่ยสะอาดปลอดภัยขึ้นค่ะ
วิธีการทำพลาสติกย่อยสลายนั้น เตรียมพลาสติกจากแป้งหรือเจลาติน หรืออาจผสมกับโพลิเมอร์สังเคราะห์ วิธีการทำนั้นไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อน ใช้พลังงานต่ำ ใช้สารที่ราคาไม่แพงอย่างมันสำปะหลัง ที่สำคัญเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วย
เห็นอย่างนี้แล้วน่าจะสนับสนุนให้มีการใช้พลาสติกย่อยสลายแทนพลาสติกสังเคราะห์กันเยอะๆนะครับเพื่อที่เราจะได้ช่วยลดมลพิษทางสิ่งแวดล้อมนะครับไม่เพียงแค่นั้นนะครับยังส่งผลดีกับสุขภาพของผู้ใช้ด้วยนะครับและยังช่วยสร้างอาชีพให้กับเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังอีกด้วยนะครับแม่ก็หวังว่าอีกหน่อยนะครับคุณภาพชีวิตของพวกเราจะดีขึ้นนะครับแล้วก็หันไปทางไหนก็มีแต่ผู้ที่ใช้พลาสติกย่อยสลายกันทั้งนั้นนะครับวันนี้คงต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ